จารย์นะ <laughs> แต่ว่าเรื่องราวของความหล่อผมก็ได้มาจากอาจารย์นั่นแหละนะครับ <laughs> ถ้าเข้าสำนักนี้หน้าตาดีทุกคนนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับท่านอาจารย์โสพลทองมีค่านะครับเจ้าของอู่โสพลเจริญยนต์นะครับวันนี้เรื่องราวของบทเพลงโอ้โหสุดยอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็นเธอที่เยอรมันนะครับหรือว่าจะเป็นผ่านมาแค่ให้จำนะโปรดส่งใครมารักฉันทีอยากมีที่จอดใจน้ำตานางฟ้าตาน้ำผึ้งนะครับหรือว่าจะเป็นโนบลาโนรา รวมไปถึงให้เขาไปหรือให้อ้ายเจ็บนะครับไหมไทยด้วย หัวใจคิดฮอดนะครับหรือว่าจะเป็นงานของสมมาตรราชสีมานะครับขอสิทธิ์แค่คิดฮอดนะรวมไปถึง ค่อยๆปล่อยมือนะครับรักลับๆหรือว่าจะเป็นโทรมาคิดฮอดและก็ล่าสุดนะครับคุณแม่ไม่ว่านั่นคือเรื่องราวของบทเพลงที่ผมหมักดองเอาไว้นะคุณผู้ฟังนะนิสัยไม่ดีนะผมเนี่ยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปส่งหนึ่งเพลงนี้ปิดเบรกนะครับเดี๋ยวจบเพลงนี้พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาในชั่วโมงหน้าครับ
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน แฟนเก่าที่ชื่อสาวจัน มีลูกน้ำกันสองคน เธอทิ้งครอบครัวเพราะผัวเก่ามันคนจน ตามหาก็บ่เห็นสนมีคนไปเจอที่เยอรมัน เธอสั่งความมาหาอายกับลูกเดี๋ยวนี้เธอมีความสุข ไม่ทุกข์เหมือนอยู่กับฉัน ไม่กลับเมืองไทยขอตายที่เยอรมันฝากเงินมาด้วย2,000เอาไว้ใช้วันลูกเข้าโรงเรียน มีผัวฝรั่ง เลยลืมแผ่นดินมารดา ลืมผัวชาวนาเคยพาลูกเมียนั่งเกวียนสู่สังคมใหม่ เมืองไทยเธออิ่มเธอเอียน สัญชาติก็เปลี่ยนเป็นคนเมืองนอกเมืองนา มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อีจันแต่เป็นมิสจันกิรา ขอบคุณสามวัยยังมีกระใจข่าวมา สะเทือนใจหลังน้ำตาเมื่อลูกถามว่าแม่หนู